ไข่กุ้ง ลูกค้าอยากได้กี่คำคะ เป็นเป็นเซตเหรอ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเซตก็จะมีเป็นเอ่อ
นี่เลยค่ะ กินสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่คือชีส burn นี่ชีส burn เราจะลองนี้นะคะ อันนี้ขายดีนะคะ ทุกคนค่ะบอกว่าลูกค้าติดอันนี้ อืม ข้างในเป็นหมู อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะ สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่ลานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจัดงานเกษตรแฟร์อยู่ค่ะ ทุกคนค่ะงานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกรานะคะ จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะหยินจะพาทุกคนนะไปหาร้านอร่อยๆกินกันจ้า ซึ่งวันนี้นะคะจะแนะนำอยู่ร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านเกี๊ยวซ่าทุกคนค่ะมีหลากหลายหน้ามากน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่เลยจ้าชื่อว่าร้านเกี๊ยวซ่าห้าห้าห้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ ตามหยินมาเลยจ้า
GrabFood LINE MAN ก็มีนะคะ ไข่กุ้ง ลูกค้าอยากได้กี่คำคะ เป็นเป็นเซตเหรอ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเซตก็จะมีเป็นเอ่อ ละสิบบาท ถ้าแบบ original น่ะ มันจะเป็นสิบสองชิ้น ค่ะ เอาได้ เอาเฉพาะไข่กุ้งเลยเนาะหรือว่าหน้าอื่นได้นะคะคะได้ ได้ค่ะ
คนบ่สวยไข่กุ้งบ่
สวยที่สุดในร้านแล้วตอนนี้มีผู้หญิงคนเดียว
บอบอ บอบอ
ไม่ค่ะ แถมนะ
อร่อยนะพี่
แถมเอาไหม
เอา แถมเอา
ไปดูก่อนได้นะคะคนละสิบบาทสิบแถมหนึ่งนะคะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าร้านเกี๊ยวซ่าห้าห้าค่ะ ห้าห้าเกินไหม
ห้ายาว
ห้ายาวๆวันนี้นะคะมาเปิดบูธที่งานเกษตรแฟร์ที่ร้านทุ่งศรีเมืองอุดรธานีของเราค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ๆใช่ค่ะ ปังค่ะ
ปังมาก อันนี้ก็คือคุณเอนะคะเป็นเจ้าของร้านเกี๊ยวซ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนค่ะจะบอกว่าไม่เคยเห็นร้านเกี๊ยวซ่าที่ไหนหน้าเยอะขนาดนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดกี่หน้าคะพี่จ๋า
มีทั้งหมดสิบสี่หน้าค่ะ
สิบสี่หน้านะคะ ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ โอ้โห จะบอกว่าขายดีทุกหน้าเลยค่ะทุกคนค่ะทำกันไม่หวาดไม่ไหวเลย นี่เจ้าของร้านยังได้แบบว่าปั้นสดหลังร้านแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะทำสดค่ะ เน้นทำสดเลย
นี่ลูก
วันนี้กุ้งหมดค่ะคุณแม่
เห็นมีแบบว่าทอดทอดทอดด้วยน้ำมันแล้วก็ น้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีทอดน้ำทอดกรอบค่ะลูกค้า
อ๋อ ใครอยากกินกรอบก็ทอดน้ำมันถ้าเกิด่ว่าแบบนิ่มๆก็จะเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะใช่
อ๋อ มีสองแบบเนาะ
เนี่ยค่ะจะมีแบบตามนี้เลย
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ค่ะ
อันนี้แบบน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบทอดกรอบมันก็จะกรอบต่างกันนะคะ แล้วก็ใส่หน้าแบบนี้เลย นี่นี่เดี๋ยวมาดูว่ามีหน้าไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีหน้าเกี๊ยวซ่าทอดกรอบธรรมดานะ อันนี้ก็จะเป็นซอสชีสแฮม อันนี้ก็ชีสเบิร์นไฟ อันนี้ยำสาหร่าย ชีสไข่กุ้ง ซอสเกาหลี หม่าล่า ชีสเบิร์นไฟ ปลาโอญี่ปุ่น ปูอัดเบิร์นไฟ อันนี้ชีสแฮมใช่ไหมคะ อันนี้กำลังทำอยู่ชีสแฮม
ใช่ครับผม
แสดงว่าขายดีใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ไข่กุ้ง
ก็เรื่อยๆครับผม
อันนี้เบิร์นไฟ อันนี้ยำสาหร่าย ชีสไข่กุ้งค่ะ เป็นซอสเกาหลี ซอสหม่าล่า ชีสเบิร์นไฟ ปลาโอญี่ปุ่น นี่เลยค่ะ อันไหนขายดีสุดคะพี่เอ๋คะ
เอ่อจะเป็นไส้กุ้งค่ะ แล้วก็หน้าชีสมอสซาเรลล่าชีส burn ไฟ แล้วก็ปลาโอซอสญี่ปุ่นค่ะ
อู้ปลาโอน่ากินอันเนี้ยไส้มันจะหอมๆ
อร่อยค่ะขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนขาจะบอกว่าทำหน้าตาน่าทานแบบนี้ ราคาเพียงคำละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แต่วันนี้ไม่มีหน้ากุ้งเนาะ
ค่ะวันนี้กุ้งหมดค่ะ
หมด หมด นะ นี่เลยจ้ะ
สวัสดีครับคำละสิบนะทุกทุกหน้านะครับสิบแถมหนึ่งนะครับทำให้หมดเราเก็บเราเวฟได้นะครับ
นอกจากจะขายเป็นคำละสิบบาทแล้วยังมีเป็นแบบถาดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นกล่องเนาะขายเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นถาดเหรอ นี่เลย ถาดหกชิ้นห้าสิบบาทสิบสองชิ้นร้อยบาทยี่สิบห้าชิ้นสองร้อยแล้วก็มีแบบเกี๊ยวซ่า
ค่ะ
double cheese ด้วย
ใช่ค่ะ
double cheese เนี่ยขายแปดชิ้นร้อยสิบสองชิ้นร้อยหกสิบยี่สิบห้าชิ้นสองร้อยหกสิบบาทนะคะ
ใส่กล่องได้เลยนะครับเฮีย
double cheese น่ากินมากเลยค่ะ
อันนี้คือธรรมดาครับสิบสองชิ้นหนึ่งร้อยบาท เอ่อยี่สิบห้าชิ้นสองร้อยบาทครับเฮียทอดน้ำก็สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทครับ แฮมครับผม
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการขายของทางร้านก่อนนะคะ
ใช่ครับเฮีย
ทุกคนขาขายดีมากค่ะ
สิบจะแถมหนึ่งนะครับ
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือ ขึ้นใหม่เรื่อยๆเลยค่ะ แบบร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าจะได้กินร้อนๆอยู่ตลอดเลยค่ะ แต่หน้าปลาโอญี่ปุ่นน่ะน่ากินมากเลยนะ
อ่าจะมีสิบสองชิ้นของพี่คนนี้ ได้แล้ว
พี่รับหัวไชเท้าดองได้ไหมครับ
ขอบคุณนะคะ โอเค เอากล่องมาเลยค่ะ
ทุกคนค่ะร้านเกี๊ยวซ่าห้าห้าเนี่ยเป็นหนึ่งร้านของดีในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เอากล่องเล็กมาเลย
ทุกคนค่ะเขาจะมีอยู่สองสาขานะคะ
สวัสดีครับ
ก็คือสาขาที่หนึ่งจะอยู่ที่ตลาดโพศรีค่ะ สาขาที่สองนี่จะอยู่ที่ยูดีทาวน์ซอยสี่นะคะ ทุกคนนี่เลยจ้า
วางเลยค่ะวางวางวาง
แต่ว่าช่วงนี้เขาก็มีลงถนนคนเดินด้วยนะคะ ที่ถนนคนเดินวันศุกร์กับวันเสาร์เนาะที่ สี่แยกเทศบาลนะคะไปอุดหนุนได้นะ
หกชิ้นค่ะ ทอดน้ำ
อันนี้ที่ทำอยู่ก็คือเป็นเป็นแบบทอดน้ำนะคะ ทุกคนแบบนิ่มๆอะค่ะ
เซตหนึ่งเลย
เขาก็จะกินกับ หัวไชเท้าดองแล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรออันนั้นอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นทอดกรอบธรรมดาทอดน้ำจะจะสิบสองชิ้นครับ
เดี๋ยวจะถึงตาเราไปเลือกแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราจะเลือกโปรโมชั่นก็คือสิบสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทเนาะนี่เลยค่ะเราจะได้ทุกหน้าไหมมาดู <laughs> อันนี้
ของลูกค้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เลงไว้อันนี้นี่เลยปลาโอญี่ปุ่น สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็น original นะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแต่งหน้าคำละสิบบาทค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าสิบชิ้นนี้คือใส่กล่องไหนคะ อ่าโอเค
หัวไชเท้าดองด้วยไหมคะ
นี่นะคะปลาโอญี่ปุ่น
ขอบคุณนะคะ
อ่าอันนี้ชีสเบิร์นไฟ อันนี้หม่าล่าไม่เอา เอาซอสเกาหลี แล้วก็ยำสาหร่ายค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะขายดี
ค่ะชีส
ชีสเบิร์น
เบิร์นไฟ
ต้องไป burn เหรอคะอืม อ๋อสีขาวคือชีสเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยเอาอีกเอาอีก <laughs>
สวัสดีค่ะ
หยิบกล่องเลือกได้เลยนะคะคำละสิบบาทสิบแถมหนึ่งนะคะ
นี่
หยิบกล่องเลือกได้นะคะ รับแบบไหนสั่งได้ค่ะ
ตอนนี้เราได้หกชิ้นแล้วนะคะ นี่เลยอันนี้เล็งนี้ไว้ อันนี้ก็น่ากินนะคะ วันนี้เป็นชีสแฮมนี่เลยค่ะเจ็ด ใส่ได้เลยไหมคะ อืมน่ากินทุกหน้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
อันนี้คือคิดเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคิดเองเลยค่ะ
เก่งจังเลย <laughs> นี่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะที่มีหลากหลายหน้าขนาดนี้
ค่ะ ไม่อยากให้ลูกค้าเบื่อ
อ่าปูอัดด้วยสองสี่หก
ลูกค้าหยิบกล่องเลือกได้เลยนะคะเป็นเซตสั่งได้
เก้า โอเคค่ะ อีกหนึ่ง
ตอนนี้มันมีสิบครับพี่
อ่า
หัวไชเท้าดองด้วยไหมคะ มีแถมให้ค่ะ
ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่เลยค่ะ กินสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือชีส burn นี่ชีส burn เราจะลองนี้นะคะ อันนี้ขายดีนะคะ ทุกคนค่ะ บอกว่าลูกค้าติดตอนนี้ อืม ข้างในเป็นหมู อร่อย มันต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะที่ร้านมีนี่ น้ำจิ้มสามแบบนะคะ แล้วก็กินกับหัวไชเท้าดองด้วยนะคะ อืม กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินเหมือนเย็นนะ มาซื้อได้เลยค่ะ นี่เลยที่ร้านเกี๊ยวซ่าห้าห้าห้านะคะ อยู่ที่งานเกษตรแฟร์อุดรธานีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาไม่ทันนะ อยากจะกินนะคะ ที่สาขา พระตลาดโพศรีแล้วก็ยูดีทาวน์ซอยสี่นะคะ ศุกร์เสาร์ก็จะอยู่ที่ถนนคนเดินก็ตามไปกินได้จ้า อร่อยนะ ไม่แพงด้วยค่ะคำละสิบบาทจ้ะ อืม
อะไรนะคะ
แอปมันมีอะไรบ้างแอป
อ่ามีใน GrabFood ค่ะ แล้วก็ ไลน์ แมน ค่ะ เกี๊ยวซ่าห้าห้าห้านะคะ อนาคต